สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง
และน้อง ๆ ที่น่ารักทุกคนพบกับรายการ English Level
English Level Up ครูพี่แนท
ครูพี่นุ่น
มาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆทุกๆคนแล้วค่ะ
น้อง ๆ คะ Take a seat มานั่งดูรายการ English Level Up กันค่ะ
ครูพี่นุ่นคะครูพี่นุ่นจะให้น้องๆไปเอาเก้าอี้มาทำไมคะ
เก้าอี้อะไรคะครูพี่แนท
เอ้า ก็คำว่า take แปลว่าเอาคำว่า seat แปลว่าที่นั่งหรือเก้าอี้ พอรวมกันก็เป็นเอาเก้าอี้มาไม่ใช่เหรอคะ
น้อง ๆ คะคำว่า take a seat นะคะ แปลว่านั่งลง หรือกรุณานั่งลงนั่นเองค่ะ เป็นคำสุภาพนะคะคำว่า take นะคะ เมื่อใช้ร่วมกับคำอื่นนะคะ ก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง งั้นวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น จะชวนน้องๆมาเติมพลังกับคำว่า take กันค่ะ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะได้ไปพบกับรายการ Chris Jobs
Chris Jobs
น้องๆ อย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะมีคำว่า take ที่มีความหมายว่าอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
Madam you have a nice body.
What? Body?
กิวี่ nice figure nice figure
หนูไม่ได้ชมนิ้วเขาพี่
อ๋อไม่ได้ชมนิ้วเขาไง ก็ใช่ไงนั่นมัน finger figure figure nice figure จะชมรูปร่างคนต้องบอก you have a nice figure เออชื่อรูปร่าง
อ๋อเหรอ
อืม
Madam you have a nice figure.
Aw, you're so sweet.
<laughs>
Thank you for the compliment.
อ่า
โอ้ you แบบ very high you look very high อ่ะ
Hi, but I didn't take any drugs.
<laughs> จะพูดอะไรกับเขาอะ
ก็จะชมว่าเขาสูงอ่ะพี่เขาสูง
ชมเขาว่าสูง สูงบ้าอะไรไปบอก you look very high เข้าใจไหม
ก็ high แปลว่าสูงอ่ะเนี่ยพี่ดูนี่
อ่า อ่า
high heel
อ่า
ส้นสูง
รองเท้าส้นสูงเพราะมันคือ high heel รองเท้าส้นสูง ก็ถูกจ้ะแต่ high เอาไว้ใช้กับสิ่งของ แต่ถ้าคนใช้ tall เข้าใจป่ะ
อ๋อ ไม่น่าล่ะ วันก่อนหนูไปถามฝรั่งคนนึงว่า how high are you
โอ้โอ้
เขาก็เดินออกจากร้านไปเลยพี่
ก็เธอไปถามว่าพี่คะ คุณลูกค้าว่าไม่ทราบว่าเมายาขนาดไหนคะเนี่ยเราต้องใช้
อ๋อ
how tall are you
โอเค
เออบอกสิ madam you look very tall ใช่ไหมเออ
Madam you look very tall.
อืม
Would you like to try the shoe, Madam?
Try the shoe?
เออ <laughs> yeah <laughs> กิวี่
Okay, sure.
yeah sure เขาจะลองนะกิวี่กิวี่นี่
Yeah.
try the shoes เนี่ยที่จริงถ้าจะแบบคิดกันขำๆเนี่ยเมื่อกี้เธอเพิ่งบอกว่าไงรู้ไหม
ว่า
คุณนายคะ <laughs> ไม่ทราบว่าอยากจะลองชิมรองเท้าดูไหมฮะ
อ้าว
คนนั้นไม่ใช่หมาเข้าใจไหมคือที่จริงฝรั่งเขาเข้าใจแหละ แต่ถ้าอยากจะบอกอยากจะลองสวมใส่ไหมก็ต้องบอกว่า would you like to try on the shoes ต้องมี try on เพราะคำว่า try คือลอง บวกกับคำว่า put on ที่แปลว่าสวมใส่ใช่ไหม so try on คือลองสวมใส่เออ so madam would you like to try on the shoes เออใช่โอเค
Sorry, would you like to try on the shoes?
Oh, yes, please.
อืม
Thank you.
ณจุดๆนี้ I'm proudly present
อ่า
นี่ค่ะ ส้นสูง high heel
โอ้
Oh.
อืม
ส้นตึก
อืม
building heel ส้นเข็ม needle heel
What?
ส้นเตี้ย short heel
Flats.
รู้ได้ไงว่าเราอยู่แฟลตวะ
ฉันหมายถึงรองเท้า What? Okay. These are called high heels. You are correct.
อืม
These are called platforms.
Platform like the train.
Yes, because it's like you're standing on a platform.
อืม
อ๋อ Platform.
อืม
And these are called stilettos.
อืม
What?
Stilettos.
Stiletto lo do
อืมอืม
Still one moment มาดามพี่
เฮ้ย
อันนี้เรียกอะไรนะ
โอ้โหเต็มหน้าเลยรองเท้าส้นเข็มใช่ไหมไม่ยากพระสอนว่าเราต้องมีอะไร
สติ
สติเวลาปัสสาวะซึมเนี่ยเขาเรียกว่าปัสสาวะอะไร
เล็บ
เล็ดมีดอะไรเอ่ยเอาไว้สับหมูมีดอี
อีโต้
stiletto stilettos
Stiletto
stilettos พูดเร็วๆ
Stiletto
stilettos
Stiletto
อ่า
Stiletto
Ah, very good.
อ่า
And these are called flats
อืม
because, you see, they're flat.
อืม
Or which pair would you like?
I'll take the high heels.
High heels.
Thank you.
Okay. Black color นะ
That's fine.
Okay. Madam, please wait over there.
Thank you.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Chris Job น้องๆ เห็นการใช้ take กันบ้างไหมเอ่ย
จากรายการนะคะ ครูพี่นุ่นจะอยู่ประโยคนึงค่ะ ที่บอกว่า I didn't take any drug. ฉันไม่ได้ใช้ยาเสพติด
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า I didn't take any drug เนี่ยนะคะ ไม่ได้แปลว่าฉันไม่ได้เอายามานะคะ แต่แปลว่าฉันไม่ได้ใช้สารเสพติดนั่นเองคำว่า take นะคะกับคำว่า drug เมื่อใช้รวมกันแล้ว จะแปลว่าใช้สารเสพติดค่ะ
น้องๆ คะ เรามาดูสำนวนหรือ idiom แล้วก็ phrasal verb หรือกริยาวลีกันดีกว่าค่ะ ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า take นะคะ เรื่องนี้นี่สำคัญมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราเจอบ่อยในภาษาอังกฤษค่ะ ในประโยคสนทนานั่นเอง ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆจำกันได้นะคะ น้องๆ ก็จะได้ใช้ให้ถูกความหมายไม่เข้าใจผิดค่ะ
คำแรกนะคะคือคำว่า take a seat คำว่า take a seat นะคะ แปลว่าเชิญนั่งค่ะ เป็นคำสุภาพ สุภาพกว่าคำว่า sit down นะคะ เพราะว่าการที่เราบอกให้คนคนหนึ่งมา sit down เนี่ย เหมือนเป็นการสั่งเขาค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยสุภาพเลยนะคะ เราจะใช้คำว่า take a seat แปลว่าเชิญนั่งค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะคือคำว่า take medicine ที่แปลว่ากินยาค่ะ น้องๆ คะ เวลาเรากินยาเนี่ย เราจะไม่ใช้คำว่า eat medicine นะคะ เราจะใช้คำว่า take medicine ซึ่งคำว่า medicine กับคำว่า drug เนี่ยต่างกันยังไงคำว่า drug นะคะ เป็นยาในความหมายของสารเสพติด ยาเสพติดค่ะ แต่คำว่า medicine เนี่ยเป็นยาแบบที่เราใช้รักษาโรคนั่นเองค่ะ
น้องๆ คะคำว่า take a rest นะคะ แปลว่าพักผ่อนนั่นเองค่ะ โดยมีคำว่า rest ที่แปลว่าพักผ่อนอยู่ด้วย ส่วนคำว่า take time มีความหมายว่าใช้เวลา กินเวลา หรือตามสบายนั่นเองค่ะ ส่วนความหมายนะคะน้องๆ ก็จะขึ้นอยู่กับบริบทค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Don't worry, take your time ไม่ต้องกังวล ตามสบายเลย หรืออีกประโยคนึงนะคะ Be patient, these things take time อดทนหน่อยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีคำว่า take over ที่แปลว่าเข้าควบคุม หรือรับช่วงต่อค่ะ ยกตัวอย่างเช่น He took over the company เขารับช่วงต่อกิจการบริษัทค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ เราจะใช้คำว่า take place ที่แปลว่าเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ Where did the accident take place? อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ไหน น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า take place นะคะ แปลว่าเกิดขึ้นค่ะ
คำว่า take sides นะคะ แปลว่าสนับสนุนหรือเข้าข้างนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น You always take her side. คุณเนี่ยเข้าข้างเธอตลอดเลยนะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า take down ที่แปลว่าจดบันทึกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Take down the important vocabulary ให้จดบันทึกนะคะคำศัพท์ที่สำคัญนั่นเอง
เอาละค่ะ น้องๆ ก็น่าจะเข้าใจการใช้คำศัพท์คำว่า take กันแล้วนะคะ ต่อไปขอให้ไปพบกับรายการ Itchy Feet
Itchy Feet แล้วน้องๆ อย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะมีคำว่า take ที่แปลว่าอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
Built in the 12th century, Angkor Wat reflects the majestic ancient Khmer civilization.
นครวัดสร้างขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 12 ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่สะท้อนความมีอำนาจอันยิ่งใหญ่ของอารยธรรมเขมร
It is believed that the site was abandoned in the mid-15th century, perhaps due to a cycle of droughts and severe monsoons.
เชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 15 เนื่องด้วยภัยแล้งที่ยาวต่อเนื่อง และตามด้วยมรสุมที่หนักหน่วง
Every year, more than 2 million people travel to Siem Reap province to visit this extraordinary site.
ทุกๆปีจะมีนักท่องเที่ยวกว่า 2 ล้านคน เดินทางมาจังหวัดเสียมเรียบของกัมพูชา เพื่อเยือนสถานที่สุดมหัศจรรย์แห่งนี้
The Cambodian people's pride in this ancient structure and the civilization that created it are reflected in the design of Cambodia's national flag today.
ความภาคภูมิใจของคนกัมพูชาที่มีต่อโบราณสถานนี้ รวมถึงความภูมิใจในอารยธรรมที่สร้างสรรค์นครวัดขึ้นมานั้น สะท้อนให้เห็นได้จากธงชาติกัมพูชาในปัจจุบันที่มีนครวัดอยู่ตรงกลางผืนธง
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนครวั
นครวั
ด
ด
Only an hour's flight from Bangkok, and here we are witnessing the proof of ancient Khmer civilization.
คือบินจากกรุงเทพไปแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยก็ได้มาเห็นอารยธรรมของเขมรโบราณแบบที่แบบเห็นด้วยตาตัวเองอะ
ถูกต้องเลยนะฮะ แต่ว่าหลาย ๆ คนบอกว่ามันไม่เท่ บินมันง่ายไป If flying is too convenient for you นะฮะ
โอ้
ถ้าบินแล้วมันสบายไปอ่ะ พี่ปาล์มเรามาชีวิตลำบากขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้นะ
อ่าคือ you can take a train, a taxi or bus to อรัญประเทศก็คือจะนั่งรถไฟไปรถทัวร์รถประจำทางแท็กซี่อะไรก็ได้ปั่นจักรยานไปก็ได้
ได้ ได้เลย
ให้ไปถึงอรัญประเทศสระแก้วก่อน
ใช่ พูดถึง land transport นะ
อืม
ครับ พอมาถึงสระแก้วนะ from สระแก้ว province you can cross the Thai Cambodian border to ปอยเปตนะครับ
อื
ข้ามจากสระแก้วเข้าปอยเปตปุ๊บพยายามอย่ามองคาสิโนซ้ายขวา
ม
เดินตรงดุมๆๆมานะครับ and then a road will take you here to เสียมเรียบ
It is believed the cosmic world was the concept behind the design of Angkor Wat.
การออกแบบนครวัดนั้นเชื่อว่ามีแนวคิดที่จะจำลองโลกของจักรวาล
The central tower symbolizes Mount Meru, which is thought to be the center of the universe and home to the Hindu gods.
ส่วนยอดที่สูงที่สุดนั้นเป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและที่สถิตของเทพเจ้าฮินดู
Whereas the surrounding moat represents the oceans of the world.
ส่วนคูน้ำอันกว้างใหญ่ที่โอบล้อมนครวัดนั้นเป็นตัวแทนของมหาสมุทรต่างๆของโลก
The central pillar originally contained the statue of Vishnu and was open on each side.
แต่เดิมนั้นตรงกลางของยอดมีรูปปั้นของพระวิษณุและสามารถมองเห็นได้จากทุกด้าน
After Cambodians converted to Buddhism, the sides were walled in and replaced with Buddha images.
แต่หลังจากที่ชาวกัมพูชาหันมานับถือพระพุทธศาสนาจึงมีการทำกำแพงปิดและนำพระพุทธรูปมาประทับบูชา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Itchy Feet น้องๆเห็นการใช้ take กันบ้างไหมคะ
ครูพี่นุ่นเจออยู่ประโยคนึงนะคะที่บอกว่า you can take a train, a taxi or a bus to อรัญญประเทศ คุณสามารถขึ้นรถไฟ รถแท็กซี่ หรือรถบัสนะคะ มาที่อรัญญประเทศ
น้องๆ เห็นการใช้ take ไหมคะ การใช้ take ในที่นี้นะคะ เราก็จะใช้กับการขึ้นยานพาหนะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น take a train ขึ้นรถไฟ take a taxi ขึ้นรถแท็กซี่ take a bus ขึ้นรถบัส ซึ่งคำเหล่านี้นะคะ เราก็จะใช้ในความหมายว่าพาไปค่ะ เพื่อที่จะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการนั่นเอง
ถ้าจำได้แล้วนะคะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่าเบลล่าจะรับช่วงต่อบริษัทของพ่อเธอ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Bella will her father's company ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง take over หรือ take time ติ๊กตอกติ๊กตอกใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ใช้ take over นั่นเองค่ะ Bella will take over her father's company เบลล่าจะรับช่วงต่อบริษัทของพ่อเธอ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า take over แปลว่ารับช่วงต่อนั่นเอง
แล้วถ้าเราจะพูดว่างานประชุมนะคะจะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้า เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะ The meeting will next week ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง take place กับ take a rest ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะน้องๆ น้องๆ ต้องใช้คำว่า take place นะคะ เพราะคำว่า take place แปลว่าเกิดขึ้นนั่นเอง The meeting will take place next week งานประชุมนะคะจะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้าค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า take place แปลว่าเกิดขึ้นนั่นเอง
ใครตอบถูกหมดเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะไปเติมพลังคำศัพท์กับรายการ
Vocab King ช่วยกันลุ้นไปกับเพื่อนๆ นะคะ ว่าจะสะกดคำกันได้กี่คำ แล้วที่สำคัญน้องๆ ก็ฝึกสะกดคำไปพร้อมๆ กันเลยนะ ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
Good morning, Vocab King.
Let's play spelling.
The final match for the spelling battle. We'll start over here in the office. Your first word is puncher.
Puncher.
Correct! Excellent! 1 point.
มีสะดุดไปเล็กน้อยนะคะ แต่สามารถสะกดได้ถูกใจเย็นๆนะใจเย็นๆคำแรกถูกต้องไปแล้วนะคะ มาดูกันว่าน้องหนูดีจะสามารถตีเสมอมาได้หรือเปล่านะคะ
Your first word is beehive.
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 Be.
Oh!
นิดเดียว
Really close. Beehive. Beehive. Beehive.
แปลว่ารังผึ้งนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรเพิ่งคำแรกเท่านั้นนะคะ เอาล่ะน้องนิต้าคะต่อกันเลยค่ะ
Here we go. Your next word is Brochure.
B R O S U R E.
Brochure.
B R O U S U R E.
Brochure.
B R O S U R E.
Brochure. Oh! This word is really tricky. Brochure, brochure. B-R-O-C-H-U-R-E. Brochure.
ถูกต้องค่ะ แสดงว่าตอนนี้เรายังมีสิทธิ์ที่จะตีเสมอนะ เอาละค่ะ ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ
Your word is firewood.
F I R E W R K.
Firewood.
F I R E W O O D.
Correct. Excellent. You got it.
เกือบไปแล้วเกือบไปสะกดคำว่า fireworks ที่แปลว่าพลุนะคะ
Sudden death, our final round. Your word is license.
L I S E N S E.
License.
L I C E N S E.
Correct. Excellent. 1 point.
ดีมากเลยเพราะมันมีเวลาแค่ 5 วินาที แล้วเราสามารถแก้ได้ภายใน 5 วินาทีสุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะ หนูดีค่ะคำนี้ต้องถูกเท่านั้นนะคะ ผิดตกรอบเลยนะทำสมาธิดี ๆ สู้ ๆ ค่ะ
Your word is furrow.
F O R R W
Furrow.
F E R R
Furrow.
F U R R W.
Furrow. Oh!
ตื่นเต้นใช่ไหม
Furrow. F-U-R-R-O-W. So close. Furrow.
โอ้โห ดูรายการ Vocab King แล้วเนี่ยได้คำศัพท์เยอะมาก ๆ เลยนะคะเนี่ยครูพี่แนท
ใช่แล้วค่ะ ครูพี่นุ่นมีคำศัพท์ที่หลากหลายแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ครูพี่เจอคำหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ คือคำว่า puncher ที่เป็นคำนาม แปลว่าที่เจาะกระดาษ
น้องๆ คะคำว่า puncher นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่าที่เจาะรูกระดาษ น้องๆ คงจะคุ้นเคยใช่ไหมคะ กับคำว่า punch punch นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น verb แปลว่าต่อย หรือเจาะรูกระดาษนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นคำนาม เขาจะแปลว่าน้ำผลไม้รวมค่ะ
โดยน้องๆ นะคะจะสามารถหาซื้อ puncher หรือว่าเครื่องเจาะรูกระดาษได้ที่ stationery shop ค่ะ ซึ่งคำว่า stationery shop นะคะ เป็นคำนาม แปลว่าร้านขายเครื่องเขียนนั่นเองค่ะ น้องๆ คะคำนี้นะคะก็มาจากคำว่า stationery ที่เป็นคำนาม แปลว่าเครื่องเขียน กับคำว่า shop ที่เป็นคำนาม แปลว่าร้านค้า พอนำมารวมกันเป็น stationery shop ก็เป็นคำนาม แปลว่าร้านขายเครื่องเขียนนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่นุ่นกับครูพี่แนทจะชวนน้องๆ ไปพบกับรายการดูให้รู้ค่ะ
ตอนนี้จะมีเรื่องน่ารู้อะไรไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
奥様を待ってるんですね。いつも来ます？
うん、時々来るね。
อ๋อที่ท่านรอยืนรอไปมาเนี่ยภรรยาชอบ
待つのは30分ぐらい待つ。
30分も待つ？いつも？ここまで行っちゃうの？นี่ท่านบอกนะว่าเวลาเราถ้ามาเนี่ยเวลาคนเยอะๆนะ ไปเลยไปถึงนู่นเลย รออย่างต่ำ30 นาทีどの部分を工夫したり進化させたりしました？
まあ、店を建て替えて、ここは学校の雰囲気を出したくて。
ถามถึงความสำเร็จของท่านแล้วนะครับ ท่านบอกว่านะฮะ รู้ไหมว่า รูปร่างแบบนี้นะวิวที่ออกแบบแบบนี้เป็นวิวแบบไหน ถ้าคนญี่ปุ่นจะเดาถูกครับ มันมาจากจิตใต้สำนึกเลยการออกแบบนี้เป็นการออกแบบเหมือนกับ ร้านอาหารในโรงเรียนญี่ปุ่น ร้านอาหารในโรงเรียนญี่ปุ่นก็จะเป็นป้ายแบบนี้ เป็นการซื้อของแบบนี้นะฮะให้รู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเรียนตอนม.ต้นนั่นเองครับ
การออกแบบกับลูกค้าเนี่ยไปด้วยกันมากเลยนะคะ เด็กนักเรียนมารอคิวกันเต็มเลยค่ะ
これは抹茶？
とクッキークッキーバニラ。
はい。โอ้นี่ครับก็คือเป็นคุกกี้วานิลาแล้วก็บวกชาเขียว 3 อย่างอยู่ข้างในนะ
すりおろしりんごとバターです。
โอ้นี่แอปเปิลใส่ butter เคยทานไหมนี่คือเด็กๆที่มาจากต่างจังหวัดครับ มาแล้วต้องมาที่นี่ครับ ตอนนี้จะต้องกินก็ต้องเข้าคิวนะฮะนี่โชคดีเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้คิวน้อย เราก็เลยรอไม่นานครับ แล้วนี้เราก็เลยถามคนที่มาเข้าคิวนี่เป็นใครบอกว่ามาจากโตเกียวเพื่อที่จะมากิน ขนมปังเลยนะเนี่ย
ขนมที่มีคนมาเข้าแถวรอ ยอมเดินทางมาไกลๆ เพื่อจะมาลิ้มรส มีชื่อเรียกว่าคอปเปะปังค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเหมือนขนมปังไส้สังขยาที่ขายตามรถเข็นนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นดูสิคะว่าก้าวล้ำเข้าไปอีก เปิดขายเป็นร้านจริงจัง และมีให้เลือกหลายไส้มากๆด้วยค่ะ
มี 50 กว่าเมนูนะครับ สิ่งที่น่าแนะนำมากก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะฮะ เบอร์ 4 เนี่ย 1 2 3 4 เนี่ยฮะบอกว่าอันที่ขายดีแบบ สุดยอดของร้านคือ อัม butter นะฮะอัมก็คืออะไรฮะอัมก็คือถั่วแดงใส่ butter ซึ่งขายได้ทั้งหมดมีอยู่ 50 เมนูเนี่ย อันเนี้ยขายได้ถึง 30% ของร้านเลย อันที่ 2 ครับคือ peanut butter ก็คือถั่วกับ butter ถั่วกับเนยนั่นเองครับ อันที่ 3 ก็คือแยม butter แยมบวกเนย และอันที่ 4 ก็คือมัทจะก็คือชาเขียวบวกถั่วแดงครับ สี่อย่างそこでどういうふうに増えていったんですか？何かのきっかけとか。
面白いものを見つけたら、これやってみようって、ずっとそれの積み重ねでこれぐらいまで増えました。
ถามว่าขนมปังเป็นยังไงเขาบอกว่าทำยังไงให้ขนมปังมีความอร่อยสุดซึ้งอร่อยสุดยอดมากก็คือค้นคว้าวิจัยค้นคว้าวิจัยก่อนหน้านั้นครับเป็นขนมปังที่แข็งแข็งเป๊กเลยนะจะทำยังไงให้มันนิ่มเพิ่งมาเริ่มนิ่มได้ประมาณ20กว่าปีก่อน บอกว่าทุกคนคนญี่ปุ่นชอบขนมปังที่นิ่มเพราะว่ามันจะละลายในปากแล้วมันจะนุ่มมากครับ
ปัจจุบันทางร้านมีไส้ให้ลูกค้าเลือกประมาณ 50 ไส้เลยค่ะ คิดว่าเดินเข้าร้านไปคงจะงงนะคะ ว่าจะสั่งอะไรดี อธิบายหน่อยสิคะคุณฟูจิ
好みでミックスができます。
あ、2 種類ずつ。
2種類、はい、組み合わせができますね。
ああ、はい。クリーム系。
で、あとこっちの調理パンもお好みでミックスができます。
はい。วิธีการเลือกขนมปังก็คือมันจะมีขนมปังทางด้านของหวานนะครับ แล้วก็ขนมปังทางด้านของคาวนะฮะขนมปังทางด้านของหวานจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเช่นโมโมะนะครับบวกกับมามาเลสนะฮะก็ผสมกันได้เหมือนกัน ส่วนทางด้านนี้ก็สามารถเลือกกันได้เองครับ อย่างเช่นเป็นของคาวครับ อย่างเช่น corned beef นะครับบวกกับไก่ก็ได้ครับ อันนี้เป็นของคาวผสมกันได้เลือกได้ คือแถวหนึ่งกับแถวหนึ่ง
ขนมปังหน้าตาธรรมดา แต่ทำไมถึงเปิดกิจการได้ใหญ่โต และมีความหลากหลายได้มากขนาดนี้ เขามีประวัติมายาวนานไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ
ここの創業者、私のおじいさんは
はいはい
昔イーストの研究をしてたんです。
เริ่มต้นครับแรงบันดาลใจในการเปิดร้านนะฮะอย่างไร ก็คือ ในช่วงสงครามนะฮะ คุณปู่ของท่านนะฮะ วิจัยเกี่ยวกับเรื่องยีสต์ครับยีสต์ที่ทำให้เกี่ยวกับเรื่องขนมปังนะครับแต่แล้วในช่วงที่สงครามเนี่ยทำให้บริษัท วิจัยเรื่องยีสต์ ล้มละลายไปเพราะอยู่ในช่วงสงครามนั่นเองแต่หลังจากที่สงครามจบไปแล้วเนี่ย เพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ก็เลยมาเปิดร้านขนมปังนั่นเองครับก็คือร้านที่นี่ในเมื่อ69 ปีก่อน
โอ้โห ร้านนี้มีประวัติมายาวนานตั้งแต่ปี 1948 คือมีอายุประมาณ 70 ปีแล้วค่ะ โดยเริ่มมาทำข้าวเปะปังในปี 1975 เนื่องจากมีโอกาสได้เข้าไปขายขนมปังที่โรงอาหารในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง จึงพยายามคิดค้นขนมปังที่ผลิตได้ในราคาถูก และสามารถทำให้นักศึกษากินแล้วอิ่มได้ โดยตอนเริ่มต้นมีเพียง 2-3 ไส้เท่านั้นค่ะ ขายข้าวเปะปังได้ดีมายาวนานกว่า 40 ปีขนาดนี้ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ไหนคะ
コッペパンのここの特徴は何でしょうか？
今のコッペパンは柔らかいっていうのと、あとお好みのサンドが作れる。
ก็ถามว่านะครับจุดเด่นของคอปเปปังที่นี่ครับ เป็นยังไงครับที่นี่ครับ จะใช้ขนมปังที่นุ่มและสามารถเลือกไส้ต่างๆมาผสมด้วยตัวเองหมายถึงว่าเลือกได้ตามสบายเลยครับ
จากรายการดูให้รู้ในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของขนมปังนุ่มค่ะ ที่ไม่มีร้านไหนสามารถเลียนแบบได้ จึงทำให้เจ้าของร้านหรือเจ้าของกิจการต้นตำรับนะคะ ไม่กลัวเลยค่ะ ว่าจะมีใครทำได้เหมือน
วันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นเลยจะมาสอนคำว่าต้นตำรับกันค่ะ น้องๆ คะคำว่าต้นตำรับนะคะ ในภาษาอังกฤษเราสามารถใช้คำว่า original ได้ด้วยค่ะ เป็น adjective นะคะ จะแปลว่า ซึ่งเป็นต้นฉบับหรือดั้งเดิม แต่ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าต้นฉบับค่ะ แล้วก็มีคำหนึ่งนะคะคำว่า origin นั่นเองค่ะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่าต้นกำเนิด
นอกจากนี้นะคะยังมีคำว่า authentic ที่เป็น adjective แปลว่าของแท้ด้วยค่ะ และอีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่า genuine ที่เป็น adjective เหมือนกัน แปลว่าของแท้หรือดั้งเดิมค่ะ
โอ้โห วันนี้เราก็ได้เติมพลังอังกฤษกับรายการ English Level Up กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ถ้า Level Up กันแล้วนะคะ เรามาทวนกันดีกว่าค่ะ ว่าเราได้เติมพลังกันเรื่องอะไรบ้าง
สำนวนและ phrasal verb ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า take นะคะ มีคำว่า take a seat แปลว่านั่งลง ส่วนคำว่า take medicine แปลว่ากินยาค่ะ
คำว่า take a rest นะคะ แปลว่าพักผ่อน take time แปลว่า กินเวลา ใช้เวลา หรือตามสบายค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีคำว่า take over ที่แปลว่าเข้าควบคุม หรือรับช่วงต่อ คำว่า take place แปลว่าเกิดขึ้น take sides สนับสนุนหรือเข้าข้าง take down จดบันทึกค่ะ
และคำศัพท์ที่เราได้เติมพลังกันไปในวันนี้นะคะคำแรกคือคำว่า puncher เป็นคำนามค่ะ แปลว่าที่เจาะรูกระดาษคำว่า punch ที่เป็น verb แปลว่าต่อย หรือเจาะรูคำว่า punch ที่เป็นคำนาม แปลว่าน้ำผลไม้รวม ส่วนคำว่า stationery เป็นคำนามค่ะ แปลว่าเครื่องเขียนคำว่า stationery shop แปลว่าร้านขายเครื่องเขียนค่ะ
คำว่า original นะคะที่เป็น adjective แปลว่าซึ่งเป็นต้นตำรับหรือดั้งเดิมค่ะคำว่า original ที่เป็นคำนามนะคะ จะแปลว่าต้นฉบับค่ะคำว่า origin นะคะ เป็นคำนามจะแปลว่าต้นกำเนิดคำว่า authentic เป็น adjective นะคะ จะแปลว่าของแท้ค่ะคำว่า genuine เป็น adjective นะคะ จะแปลว่าของแท้หรือดั้งเดิมนั่นเองค่ะ โอ้โห วันนี้น้องๆ ก็ได้เติมพลังอังกฤษ English Level Up กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ถ้า Level Up แล้วนะคะ น้องๆ อย่าลืมทบทวนความรู้ แล้วก็ท่องศัพท์กันอย่างเป็นประจำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ครูพี่นุ่นมีสำนวนมาฝาก สำนวนที่ว่า take it easy แปลว่า สบายๆ ใจเย็นๆ ผ่อนคลายนั่นเองค่ะ และน้องๆ สามารถกลับมาพบกับรายการ English Level Up
English Level Up
กันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ